สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์ก็มาทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นะมาดูในเรื่องการเงินเลยนะคะสัปดาห์นี้ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพพันธุซึ่งได้ตำแหน่งเป็นปฐุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยส่งผลให้ดวงชะตาเริ่มมีความมั่นคงในเรื่องการเงิน นะคะมีทางออกมีตัวช่วยรวมถึงงานหลัก งานเสริมงานรองน่ะจะก่อให้เกิดความมั่นคงเกิดรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงนะคะ เป็นจังหวะในการสร้างในการซื้อนะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินต่างๆบ้านรถการสร้างครอบครัวรวมถึงการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนก่อให้เกิดงานนะคะในอนาคตนั่นเองค่ะต่อมาในเรื่องของการงานนะคะโดยอิทธิพลดาวเจ้าเรือนการงานนั่นก็คือดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในภพสหัชชะ งานของเราเป็นเกษตรในภพสหัชชะแปลว่าคุณจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้งานขับเคลื่อนแล้วเดินหน้าไปอย่างมั่นคงนะคะจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญนะช่วยในเรื่องของทีมทีมเวิร์กสุดๆเลยนะคะรวมถึงการลงทุนถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุนการติดต่อช่วงนี้เป็นจุดจังหวะที่ดีค่ะประกอบกับช่วงนี้นะคะถ้าใครตกงานอยากหางานแนะนำให้สมัครงานหางานช่วงนี้รับข่าวดีนะคะคุณจะทำงานแล้วเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่แถมกับได้ใจลูกน้องไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะแต่มีข้อแม้นะช่วงนี้คุณต้องขยันไม่หยุดนั่นคือคีย์สำคัญอังคารกล้าแข็งขยันให้ทันอังคารแปลว่าคุณจะต้องขยันอะไรที่ปรับแก้ขยันลุกลุยสู้ทำเต็มที่เลยค่ะติดต่อเดินทางประสานงานจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะต่อมาในเรื่องของความรักค่ะ ช่วงนี้นะคะเอาใจใส่คู่สักนิดหนึ่งนะคะบางอย่างยอมได้ก็ยอมยอมกันไปนะคะเพื่อความรักที่สุขสดชื่นมากขึ้นเรามีเกณฑ์วางแผนครอบครัวกับคู่ครองคนรักค่ะแต่สำหรับใครที่โสดนะคะช่วงนี้จะมีโอกาสพบคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา หรือคุณใจแข็งพอไหมที่ช่วงนี้ที่คนรักเก่าๆนั้น ยูเทิร์น รีเทิร์น กลับมาหาคุณนั่นเองค่ะในเรื่องของสุขภาพร่างกายทำงานมาเยอะแล้วนะคะลุยงานดึกดึกดื่นดื่นนะหรือลุยงานอย่างเต็มกำลังคุณก็ต้องหาทานอาหารที่บำรุงร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงจังหวะที่เรากลับมาบ้านแล้วนะเราก็วางงานลงไปนะคะหาเวลาออกกำลังกายให้เหงื่อออกบ้างนะคะและเราก็ พักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองค่ะส่วนมงคลเสริมที่สำคัญนะคะอาจารย์แนะนำให้คุณใช้น้ำอบคันธมาศผสมนะคะน้ำอาบตัวหลังจากเราอาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้วเราก็เอาน้ำอบคันธมาศเนี่ยเหยาะลงไปในขันนะคะประมาณเก้าเหยาะ แล้วก็อธิษฐานนะคะขอให้สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยออกไปจากร่างกายออกไปจากวิถีขอให้มีสิ่งดีๆเสริมบุญญาราศีให้ตัวเองนะคะ และที่สำคัญก็คือสีผึ้งฟันธงเจ้าโสยุเก้าค่ะอาบน้ำด้วยน้ำอบคันธมาศแล้วนะคะเราก็แต่งหน้าแต่งตาทำผมให้เรียบร้อยแล้วเราก็ สีปากด้วยสีผึ้ง นะคะ สีผึ้งเจ้าสัวยุคเก้านี้นะคะ จะทำให้เรานั้นเสริมเสน่ห์นะ เวลาพูดเจรจาอะไรก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้รับความร่วมมือก็ได้รับความเกื้อกูลจากคนอื่น ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ รวมถึงการพูดการเจรจานั้นจะเป็นมหาเสน่ห์นะ คนรักเทวดาเมตตานะคะ การประสานงานราบรื่น นะนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะที่ติดตามกลุ่มของพวกเรา horasidfuntong พวกเราก็สลับสับเปลี่ยนกันมาทำนายดวงนะคะ ใครที่อยากจะเจาะลึกดวงชะตาแบบเจาะลึกก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เราก็มีนักพยากรณ์ให้คำทำนายตามดวงของคุณเจาะลึกรู้ดวงวางแผนชีวิตก่อนใครนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไป คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้อาจารย์เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ